สี่ตันห้าตอนนี้ใส่ห้าตันครับโอ้โห สุดๆจัดกันไปห้าตันครับ ลองขับขี่กันนิดหน่อยฮะดูนะฮะว่าพอไปได้ไหม สวยงามครับ โอ้โห วันนี้เราจะลองมาทดสอบน้ำหนักกันนิดนึงนะฮะ ลูกค้าทำรถมาแล้วก็อยากจะทดสอบน้ำหนัก เราก็จัดให้ได้ครับ ก่อนอื่นเลยก็เติมลมกันนิดนึงนะฮะคันนี้เป็นรถสายย่อครับโอ้โห ท้ายแทบจะลากพื้นแล้วครับ ช่วงล่าง ดูเอาแล้วกันครับโอ้โหสมัยนี้ไม่ธรรมดาจริงๆสุดๆอ่าแอบดูนิดนึง แหนบบนครับโอ้โห สุดยอด เตี้ยปักเลยครับ อ่ะอยากทดสอบน้ำหนักก็มาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ ให้ดูทรงครับ เป็นยังไงอือหือ ตอนนี้แบกสี่ตันครับดูโอ้โห สายย่อ คักแท้ ช่วงล่างแหนบบนนะครับคันนี้ฮะ ลูกค้ามาทดสอบน้ำหนักครับแบกกันไปที่สี่ตันครับ คาซีแทบจะโอ้โหเกือบถึงพื้นแล้วครับสุดยอด ช่วงล่างแหนบบนครับ ตอนนี้ทดสอบแบกน้ำหนักกันที่สี่ตันครับ โอ้โหคักแท้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมทรงกันนิดนึง คันนี้ลูกค้าทำรถมาแล้วนะครับก็มาทดสอบน้ำหนักกันที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับใส่น้ำหนักกันที่สี่ตันมาดูทรงครับโอ้โห นี่ฮะ ประมาณนี้ ท้ายต่ำๆหน้าเชิดเชิด สุดๆ เป็นยังไงฮะ นี่รถแหนบบนครับ ใส่น้ำหนักกันที่สี่ตัน <laughs> ก็มีบ้างครับก็มีบ้างไม่เป็นไร ไหวเปล่า <laughs> ถ้าไม่ไหวก็ถอย คันนี้เป็นคันที่สองครับโอ้โหสายย่อครับสายย่อ ทดสอบน้ำหนักกันหน่อย เดี๋ยวขอดูช่วงล่างนิดนึง คันนี้ใช้เพลาลอยโปรครับ ล้อสิบสี่ แหนบบนครับโอ้โห หักแผล ลูกยางแบบนี้เหนียวทนครับ โอ้สุดยอด เดี๋ยวเรามาทดสอบน้ำหนักกันหน่อยครับ คันนี้ทดสอบกันที่สี่ตันห้าครับโอ้โห ประมาณทรงนี้ครับสี่ตันห้า คานได้ครับ คันนี้จะสูงหน่อย สี่ตันห้าตอนนี้ใส่ห้าตันครับโอ้โห สุดๆจัดกันไปห้าตันครับ ลองขับขี่กันนิดหน่อยฮะดูนะฮะว่าพอไปได้ไหม สวยงามครับ โอ้โห รถสมัยนี้ใส่ย่อ ล้อมุดสม แถบบนครับ อือหือ